ใบที่หนึ่งอยู่แต่ว่าช่วงแรกนี่
อืม
ใช้สิบห้าบวก
ก็ครับ
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์แล้วพอดูสภาพแล้วใบไม่โอเค
อืม ครับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์มันจะไนโตรเจนเต็มเต็มเลยแล้วสิบห้า
ใช่ ใช่บวกสิบห้า
สิบห้า
แต่ออกมาไม่โอเคผม
อ๋อ
ยังยังไม่ไม่นี่
นี่ใส่มาเมื่อไหร่ฮะทาล่าสุด
เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่งแล้วนะ
อ่าเดือนหนึ่งแล้วครับ
อืม
เดือนหนึ่งแล้ว
เอาผสมกันแล้วใส่เลยเลยฮะ ก็
ไม่แยกแยก
แยกใส่
ครับ
ใส่ตัวไหนก่อนฮะ
ใส่สูตรสิบห้าก่อน
สิบห้าแล้วก็ตามด้วย
ตามด้วยอีกอาทิตย์หนึ่ง
สี่หกศูนย์ศูนย์
เขา อ่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์
อ๋อ อ๋อใบมีราสนิม
แต่ดิน
อืม
ดินเข้ามาวัดแล้วทีมทีมเข้ามาวัดแล้วลุงลุง
ไม่ได้เอาเครื่องวัด อ๋อวัดแล้วนะ
ได้ได้เท่าไหร่คะ
โลกับ อ่า ห้าจุดห้ากว่าเกือบเกือบหกอันนี้ไม่มีปัญหาเพราะ
อ๋อ
อ๋อโอเคอ่า
ว่าแปลงนี้ผมจะใช้อินทรีย์เคมีตลอด
ค่ะ โอเค อ่า
แปลงนี้
แต่ดูรวมรวมรวมทั่วไป ใช้ได้นะ ทรงดี
เป็นแบบนี้ทั้งหมด
อ่าทรงดี
สองร้อยสองร้อยเกือบสองร้อยห้าสิบต้น
อ่าทรงดีใบใบพอได้แต่
แต่ที่มันบอกว่าต้องตัดให้โปร่งอีก
ใช่ใช่
ระบบการจัดการดีมากเนี่ยเป็นร่องอย่างเงี้ยโอเคมากเลยเวลาติ๊กต่อไปเนี่ยแนะนำอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยเป็นร่องไม่ต้อง
อ่า
เพราะว่าของพี่นี่จะขุดรอบตรงนี้แล้วก็ไหล
ไม่ต้องยกโคก อ่า เนาะ
ครับ
อ๋อ คือดูข้างนอกดีแต่พอมาเจาะลึกปุ๊บ ใบมีปัญหานะ
ใบ
ครับ ใบก็ยังไม่ใหญ่ยังไม่หนายังไม่
อ่า
ค่ะ
โอเค
อ่าครับ
ยังไม่มัน
อ่ายังยังครับยังครับอ่าใช่
<laughs> ยังไม่มัน
อันนี้ใบใหม่
เดี๋ยวรอใช้ของเรา
อ่าเดี๋ยวรอรอ
<laughs> ยังไม่มี
ผมสั่งมาแล้ว
ยังไม่มีหกสามหกเนาะ
หกสามหกพี่สั่งมาแล้ว
มีนะโอเค
อืม
อ่าเพราะว่า
อ่า
พี่ทำยอดไป
ค่ะ
มันแตกแล้วจะใส่หกสามหกนะ
อ่าใส่หกสามหกโอเค
อ่าอ่าหกสามหกนะ
อ่าอ่า
เคลียร์ละ
ตามนั้นใส่หกสามหกเดี๋ยวก็จะใบพึบ
อ่า อ่า เพราะว่าทีมงานเข้ามาลุงกับพี่
อ๋อ
ค่ะ
พลเข้า
อ๋อ
พี่พลพี่พลน่ะสุดยอดลุงหลอก็สุดยอดประสบการณ์ตรง
มาดูแล้วอ่า อ่าเข้ามาแล้ว
คือ basic
บอก
ประสบการณ์
basic ดี
<laughs>
เดี๋ยวบอกว่าทำให้โปร่งแล้วก็ทำไปอีกครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า
ค่ะ
นะ
ทำไงให้แสงอาทิตย์มันส่องได้
อ่า
ถึงถึงลำเลยนะ
ครับ เนี่ยต้องต้องให้คนงานแต่งใหม่แต่ว่าช่วงนี้ยังแต่งไม่ได้เพราะว่าฝนลง
อ่า อ่าอ่า ใช่ใช่
นะเดี๋ยวเชื้อราจะเอาเล่นเอาอีก
อืม อืมใช่ ฝนลงมันก็เดี๋ยว
ยังยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
อ่า
ไม่เป็นไรแต่ดูได้ดูสวย
ดูแล้ว
เติมหกสามหก
ดู ความความสวยมันต้องระยะสองร้อยเมตร
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมหกสามหกเดี๋ยวสวย
ใบรีบ
เออครับครับ
ก็
เห็นอยู่เห็นอยู่พอดี
อ่าคือช่วงนี้ช่วงแรกรีบนะแล้วก็มาโผล่ตรงกลาง
อ่า
อ่า
อ่าได้ได้ธาตุอาหาร
อ่าอ๋อใบเล็กลง
แล้วก็มารีบ <laughs> อันนี้ชี้เห็นว่าโอเคคือการใส่ปุ๋ยเนี่ยมันมันยังไม่เสถียร
ใช่ เพราะผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต่อมาเป็นใบใหญ่
ดู อย่างเพลงนู้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่าข้างใน
ครับ อ๋อครับ
ผมเพิ่งเกษียณมาแล้วก็ปีนี้ลงกิ่งพันธุ์เมื่อวันที่สิบห้ามิถุนา
อืม ครับ โอ้ครับ
ห้าเก้าได้ตอนนี้ได้สี่ปีกับห้าเดือน
อืม อืม
อย่างเนี้ย
คิดว่าปีหน้าเอาลูกแล้วมั้ย
สี่ปีห้าเดือน
เอาลูกครับนี่เริ่มทำยอดแล้ว
เอาลูกแล้ว
ทำใบทำใบทำยอดรอบนี้
อ่า ทำยอดแล้ว
อืม
รอบรอบนี้จะลงสาม
เอาลูกเลย
รอบเนี้ยนะ
ยอด
อ๋อ
ลงสามยอด
นี่เพิ่งเพิ่งผ่าน
อ่าเพิ่งผ่านไปรอบแรกพอดีมาดูสภาพแล้วแปลงในมีปัญหาเลยก็บอกว่าใช้เปลี่ยนระบบใหม่หมด
รอบแรก อืมอืม อืม อืมอืม
เปลี่ยนระบบ
ครับ
ไอ ที ทั้งหมด
ครับครับ
<laughs> ไอทีทั้งหมด
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลง YouTube เป็นเคสตัวอย่างเลย อ่า อ๋อนั่นปลูกคู่เลยนะต้นนั้นอ่ะ
อ่า คือผมปลูกส้มไว้
อืม
ปลูกส้มไว้ทีนี้
ครับ
ก็เห็นของจันทบุรีก็โอเคผมก็ไว้แบบนั้นแหละ
อืมอืม
คู่เลย
นะ ทีนี้ที่ทำไมว่าทำไมถึงปลูกส้มมาแบบนี้
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
เนื่องจากว่าจากประสบการณ์แปลงข้างในเนี่ย
อืม
อ่าเจ็ดไร่เศษเนี่ย
ครับเป็นไง
ผมลงไปเก้าสิบแปดต้น
เจ็ดไร่นะ
ตอนนี้เหลือครึ่งหนึ่ง
อืม
เลยไม่รู้แก้ปัญหาไงเพราะว่ามันมันตายแล้วมันมันลามไปเรื่อยเขาเรียกว่าพอมันต้นนี้ตายผมปลูกข้างๆมันก็ตายด้วย
อ่า อืม อืม
ผมก็แก้ปัญหาผมเอาเอานั้นปลูกเสริมเสริมมาดีกว่า
อืม
เผื่อตรงไหนตายมันจะได้ขึ้นตรงนั้น
ครับ
คือไม่รู้วิ
อืม
วิธีการปิดปิดปิดผมก็ทำป้องกันนั่นแบบนั้นแหละ
อืม
ใช่ใช่ป้องกัน
ทำป้องกัน ทำป้องกัน
ซ่อมเขาเรียกซ่อม
กับซ่อมไว้แต่ว่าถ้าดูถ้าอันนี้มันแข็งแรงผมก็ต้องตัดยอดต่อไปผมก็ให้
ซ่อมไว้ อืม ใช่ใช่
ไม่ให้สูงแต่ว่า
อืม
จะให้กิ่งนี่แผ่ออกมาแบบเนี้ย
อืม
ปลูกไว้อันนี้ผมทำเองหมด
อืม
ติดเองหมด
ดีจังเลย นี่ก็โปร่งแต่แต่ยังเริ่มจะทึบ
อ่าใช่ครับ
เบาฝนแล้วค่อยตัด
รอรอผลให้ผ่านไปก่อนแล้วก็เนี่ยให้คุณรานตัดเนี่ยตัดได้วันเดียว
อ่า อืม อืมอืม
เพราะว่าฝนมันลง
ครับครับ
ตัดไม่ได้
ความชื้นมันเยอะ
ความชื้นเยอะ
ช่วงนี้
อ๋อนู่นลงมาพอดี
อืม อ๋อ
ทีมงาน
อืม
<laughs> มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว รู้จักกับ
อ่า
น้องติ๊กที่ลงวิดีโอแล้วก็
อ๋อ
<laughs>
เห็นอยู่บ้านใกล้กันลุงรอ
อ่า
อ๋ออ๋อไปเห็นติ๊กแล้ว
ใช่
แล้วเลยแบบแล้วแล้วก็ดูไปเรื่อยๆ
รู้จักรู้รอ
ดูไปเรื่อย
แล้วพอพอพอรู้จักอ้อลุงรออยู่ใกล้กันเลยติดต่อลุงรอเอ๊ะ
ๆอ่า โทรเลยผมโทรเลย
สุดยอดม
อ่า
โทรเลยโทรหาลุงเลย
าก <laughs> นี่คือวิธีการเครือ
อ่า
ลุงบอกว่าอยู่
ข่ายใยแมงมุม
แถวกรุงจริงแต่ว่าผมก็ติดต่อเลยผมบอกว่ามาเลย
<laughs> อ่า
มาดูให้ผมหน่อย พวกไอ
ดิวตัดหญ้าเลยเว้ย
ของเอทีผมสั่งมาหมดแล้วตอนนี้
ค่ะ
มีทั้งมาร์คทั้งหยวนทั้งยูโร
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานก็สั่ง คูน่ามาสำหรับ
ตากล้าอ่า โครนา
สำหรับต้นใหญ่
อย่าลืมตัวนั้นนะจุลินทรีย์เก้าสายพันธุ์กับเอ่อโครนาป้องกันไฟทอปธอร่า
อ๋อผมสั่งมาแล้ว
อ่าอ่านั่นนะ
ทีนี้ในแปลงใหญ่เนี่ยผมลงไป
อืม
เอ่อเขาเรียกว่า ตาก้าใช่ไหม
ครับครับตากล้า
ผมลงไปแล้วแล้วก็
ตากล้าจุลินทรีย์
อ่า
อ่าจุลินทรีย์
กระป๋องสีม่วงอะนะ
อ่าใช่
โครนาสีใบตองอ่อนไอ้ตัวนั้นเนี่ยป้องกันไฟท็อป
อ่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงแต่ผมลงไปตัวแรกคือพวกจุลินทรีย์ลงไปแล้ว
อืม อืม อ่าอ่าครับ
ที่ลงไปแล้วพอ
อืม
เมื่อผมจะใช้เครื่องเครื่องวัดไอ้
อืม อืม
ค่าค่าของดินเนี่ยนะพี
ครับครับค่า
เอช
พี เอช
อ่าแล้วพอลงไปสักสองวันผมไปวัดเออมันก็ดีขึ้น
อืม อืม
เอ๊ะ
วะ
อืมอืม
กี่วันกี่วัน
เออมา สองวันเอง
โอ้
อ่า
สองวันเอง
สุดยอด
ดีขึ้นเนี่ยบอกทีมงานบอกว่าต้องลงทั้งหมด
ดีใจ อ่าจริงมันดีจริงอ่า
ผมก็ ผมดีใจนะเนี่ยนะเพราะว่าจริงๆต้องการให้ให้
อืม
กลับมาสู่ธรรมชาติ เพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเราไปใส่เคมีเราเน้นเคมีไม่ได้
ใช่ใช่
ค่ะ
ตอนนี้
เคมีมันเยอะเกินมันก็ส่งผลแหละอย่างที่เห็น
นะ อ่าส่งผล
อืม
นะครับ
ดินแน่นดินทึบดิน <laughs> เป็นกรด
ใช่ เหมือนท่านประธานอธิบายเนี่ยผมเข้าใจหลักวิชาการ
อ่าอ่า อ่า ครับ
หลักวิชาการแต่มาสู่ภาคปฏิบัติ ผมก็ลองทำดู
อ่า ครับ
นะทำ
นั่นตะกี้เลยไปนัวสวนนัว
อ๋อเข้าไปในนู้นแล้วเหรอปามานี่ก่อน
อ่า
ได้นะแปลงนี้ประธานนะ
ก่อน
ครับได้ได้
เออเนี่ยเนี่ยลุงบอกว่าต้องลง
อืมอืม
หกสามหก
อืม
ต้นหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลครึ่งถึง
สะสม
ค่ะ
อืมอืม
ประมาณนี้ประมาณนี้
หกสามหกกับหยวนนะ
เนี่ย
ช่วงนี้
แบบหยวน
อ่าเอาประสบการณ์เอา
สะสมอาหาร
อ่าอ่า
ประสบการณ์ลุงเหรอ
ใช่
ทำได้ให้ได้สาม
ใช่ครับ
ให้สมบูรณ์
โอเค จบไลฟ์นี้เพียงวันไว้เพียงเท่านี้ก่อน วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มาเยี่ยมสวนพี่สมเกียรติ ก่อนใช้นะคะ ก่อนใช้ระบบ iat
ตอนนี้มีปัญหาละ
ใช่
ระบบราก
ระบบรากเดี๋ยวเอามาราก
อืม
ไม่เป็นไร